สื่อการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาล สาระการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก หน่วยอวัยวะของเรา สวัสดีค่ะเด็กๆ จำได้ไหมใครเอ่ย คุณครูตูนเองนะคะ วันนี้คุณครูตูนก็มีคลิปการสอนสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกแล้ว วันนี้เราจะเรียนกันรู้กันเรื่องอวัยวะของเรา เด็กๆพร้อมจะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
สำหรับหน่วยนี้ สำหรับหน่วยนี้ เราจะเรียนในเรื่องของอวัยวะของเรา ไปดูกันเลย อวัยวะของเรา ที่สำคัญเลยนะคะ ตา eye เด็กๆออกเสียงตามครูบีได้นะคะ อีกรอบนะ ตา eye หู ear ออกเสียงตามได้นะคะ หู ear จมูก nose จมูก nose ปาก mouth ปาก mouth มือ hand มือ hand เท้า foot เท้า foot เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆรู้แล้วนะว่าอวัยวะของเราประกอบด้วยอะไรบ้าง เอ๊ะ อยากรู้ไหมคะว่าอวัยวะเหล่านี้มีหน้าที่ และก็การดูแลรักษาเป็นยังไง อยากรู้ใช่ไหม ตามครูบีมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ วันที่หนึ่งนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องหน้าที่และการดูแลรักษาดวงตาของเรา ดวงตาของเรามีหน้าที่ในการใช้มองดูสิ่งต่างๆบนโลกนี้ยังไงล่ะคะ เด็กๆลองเอามือปิดตาดูสิ ถ้าเราไม่มีดวงตา เด็กๆจะสามารถมองเห็นไหมนะ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะ ดังนั้น วิธีการดูแลรักษาดวงตาของเรา เด็กๆอย่าใช้มือไปขยี้ตาแรงๆนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงในที่ที่มีฝุ่นเยอะๆ ถ้าเด็กๆเจอแสงแดดจ้าๆมากๆนะคะ เด็กๆต้องหาแว่นตากันแดด เพื่อใช้ในการป้องกันดวงตาของเราค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการดูแลรักษาดวงตาที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเด็กๆต้องทานผักเยอะๆเลย แล้วดวงตาของเราจะสวยปิ๊งเลย ดีไหมคะ ไหนใครอยากมีดวงตาใสปิ๊งบ้าง โอเค ไปทานผักกันนะคะ สำหรับวันที่สอง เราจะเรียนรู้เรื่อง หน้าที่และการดูแลรักษาหูของเราค่ะ หน้าที่ของหู ใช้ทำอะไรคะ ติ๊กตอก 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 หูของเรามีหน้าที่ในการรับฟังเสียงต่างๆ ถ้าเราไม่ได้ยินเสียง จะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ย คงไม่สนุกแน่เลย ดังนั้น การดูแลรักษาหูของเรา เด็กๆ ห้ามใช้ไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แหย่เข้าไปในหูของเราเด็ดขาดเลย ทำได้ไหม โอเค เก่งมากค่ะ แล้วก็ถ้าเด็กๆไปอยู่ในที่ที่เสียงดังๆ เด็กๆ ต้องมีที่ครอบหู ปิดเสียงนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เสียงมันดังเกินไป เดี๋ยวจะทำให้หูของเราอื้อ แล้วหูของเราจะหนวกได้นะ ทำได้ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ ค่ะเด็กๆ วันที่สาม เราจะเรียนรู้เรื่องหน้าที่และการดูแลรักษาจมูกของเราค่ะ ไหน ใครตอบครูบีได้บ้าง ว่าจมูกของเรามีหน้าที่อะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วล่ะค่ะ จมูกของเรามีหน้าที่ในการหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปในปอด ใช่ค่ะ แล้วก็มีหน้าที่ในการดมกลิ่นต่างๆนั่นเอง เด็กๆเลือกได้ไหม ว่ากลิ่นเหม็น ฉันไม่หายใจเข้าไปหรอก ฉันจะหายใจเฉพาะกลิ่นหอม เลือกได้ไหมคะ เลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้น เวลาที่เด็กๆเจอกลิ่นเหม็นๆ ที่เด็กๆไม่ชอบ เด็กๆก็สามารถใช้ผ้าปิดจมูก หรือใช้แมสนะคะ มาปิดจมูกได้ และข้อควรระวังเลย เด็กๆห้ามใช้มือ หรือของเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แหย่เข้าไปในจมูกของเด็กๆ เด็ดขาดค่ะ เป็นอันตรายมากๆนะ โอเค เข้าใจตรงกันนะคะ เก่งมากๆค่ะ วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง หน้าที่และการดูแลรักษาปากค่ะ ปากของเรา มีหน้าที่ ใช่แล้วล่ะค่ะ ใช้ในการติดต่อสื่อสารกับคนอื่น ใช้ร้องเพลงก็ได้ และที่สำคัญ ใช้รับประทานอาหาร หรือว่าใช้กินไอติมได้ด้วยนะ อร่อยจังเลย อย่าลืมดูแลรักษาปากของเรานะ และวันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องหน้าที่และการดูแลรักษามือค่ะ มือของเรา มีหน้าที่ ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใช้ถือของ หยิบจับสิ่งของต่างๆ ใช้เขียนหนังสือก็ได้ ใช้ทำอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลย แล้วเด็กๆ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะ นอกจากมือแล้ววันที่ห้า เด็กๆ ยังจะต้องเรียนรู้เรื่องของหน้าที่และการดูแลรักษาเท้าของเราด้วยค่ะ เท้าของเรา มีหน้าที่ในการ ใช่แล้วล่ะค่ะ ทรงตัวของเรายังไงล่ะคะ ถ้าไม่มีเท้า เราต้องล้มแน่เลยว่าไหมคะ และเท้าของเราก็มีประโยชน์มากมายเลยนะ วิ่งก็ได้ด้วย เดินก็ได้ กระโดดก็ได้ค่ะ และการดูแลรักษาเท้านะคะ เวลาที่เราจะออกข้างนอก เด็กๆ ต้องสวมรองเท้าให้มิดชิด รัดกุม เหมาะสำหรับที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ป้องกันเท้าของเราจะได้ไม่บาดเจ็บค่ะ เก่งมากๆค่ะ
เด็กๆเรียนรู้เรื่องอวัยวะต่างๆไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำ เด็กๆระบายสีใบงานนี้นะคะ ให้สวยงาม แล้วก็ส่งผลงานมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ วันนี้ครูตูนก็ต้องขอจบบทเรียนแค่นี้ คุณครูตูนก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกคน ผู้ปกครองทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ และก็ต้องขอบคุณเว็บไซต์ที่นำมาประกอบการสอนนะคะ คลิปการสอนเรื่องอวัยวะของเราของคุณครูบีนะคะ ผู้จัดทำครูตูนเองจ้า บ๊ายบายนะจ้าเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะ